สวัสดีครับ ทีนี้จะพามาดูวิธีการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างสายสีเขียวและสายสีชมพูครับผม นี่ครับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครนั่งรถไฟฟ้ามาจะมาต่อสายสีชมพู ก็ให้มาลงที่นี่แล้วก็ลงไปข้างล่างครับ ก็คือเขาเปิดทางเชื่อมแล้วครับผมก็คือเราไม่ต้องเดินลงสถานีเหมือนแต่ก่อนแล้วครับก็คือสามารถใช้ทางเชื่อมได้เลยครับว่าเราจะไปปลายทางไหนเนี่ยมันจะมีป้ายบอกนี้ครับผม เนี่ยรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปมีนบุรีให้ลงที่นี่ครับ ส่วนอีกป้ายหนึ่ง มันจะมีสองป้ายครับผมอีกป้ายหนึ่งมัน ก็คือถ้าจะไป ศูนย์ราชการก็ต้องไปลงนู่นนะคือใครจะไปปลายทางไหนเนี่ยก็ต้องดูให้ดีครับผมจะมีป้ายบอกนี้เลยครับ อันนี้ก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปมีนบุรี ให้ลงบันไดฝั่งนี้ ส่วนใครที่จะไปทาง ศูนย์ราชการนนท์ก็ให้ไปลงฝั่งนู้นนะผม อ่า เดี๋ยวผมจะลอง ไปลงฝั่งนู้นให้ดูก่อนนะสำหรับใครที่จะไปทางศูนย์ราชการนะผม เนี่ยเขาติดป้าย บอกให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าจะไปมีนไปศูนย์ราชการต้องลงฝั่งไหน เนี่ยสมมติว่าถ้าจะไปทางศูนย์ราชการ ก็ให้มาลงฝั่งนี้เลยครับ เนี่ย จะมีป้ายบอกนี้ครับผม ไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปศูนย์ราชการไปทาง ซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยเปิดแล้วครับผม เราสามารถเดินเชื่อมได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องลงไปข้างล่างเหมือนคลิปก่อนหน้านั้นครับ ก็คือตั๋วโดยสารเราก็ไม่ต้องไปแตะออกครับผมก็คือ สามารถใช้ได้เลยครับผม เนี่ยเราก็เดินเชื่อมตรงนี้เลยครับก็คือ พอเปิดตรงนี้ปุ๊บถือว่าสะดวกเลยครับทีเนี้ยเราไม่ต้องไปเดินเมื่อยเหมือนตอนที่ผมเคยถ่ายให้ดูก่อนหน้านั้นนะผมตอนนั้นเราต้องไปเดินลง อย่างนี้ครับ คือจริงๆอ่ะถ้าไปมีนถ้าเรามาเออออกทางเนี้ย มันก็ไปฝั่งนู้นได้นะครับ มันก็จะมี บันได บันไดสะพานลอยข้ามไปเหมือนที่ผมเคยถ่ายให้ดูอย่างนี้ครับผม เนี่ยเราก็มารอรถไฟฟ้าที่นี่เลยครับทีเนี้ย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียว กรุณาใช้ทางเดินเชื่อมระหว่างสถานี ขอบคุณค่ะ Attention please, passengers for Green Line may now use the direct connection route. Thank you. 各位乘客请注意，欲前往绿线地铁的乘客，请使用站间连接通道，谢谢。
เนี่ยก็มารอรถไฟฟ้าทีนี้มาดูในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่นั่งสายสีชมพูมาจากมีนบุรีต้องการไปต่อสายสีเขียวต้องไปยังไงครับก็ตามที่เขาประกาศเมื่อกี้เลยครับเขาบอกว่าให้ใช้ทางเชื่อมซึ่งก็คือทางเชื่อมตรงนู้นนะผมเนี่ยทีนี้เดี๋ยวผมก็จะพาเดินกลับไปครับผมก็คือ เนี่ยป้ายใหม่ครับ ก็คือสามารถเดิน เชื่อมไปทางนู้นได้เลยครับผมทีนี้ คือเมื่อก่อนเราต้องลงไปเดินข้างล่างครับผมเนี่ยเดินลง ตรงนี้แล้วก็มาขึ้นตรงนี้อีกรอบนึงซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ไม่สะดวกครับผมแต่ทีเนี้ยเขาเปิดให้แล้วครับผม อันนี้เขาแบ่งไว้ว่าเดินเข้าให้เดินฝั่งนี้ส่วนเดินมาสีชมพูให้เดินฝั่งนู้นครับผม เนี่ย พอเราเดินมาปุ๊บเสร็จแล้วก็เลือกขึ้นได้เลยครับว่าจะขึ้นลิฟต์หรือว่าจะขึ้นบันไดเลื่อนอ่ะผมขึ้นบันไดเลื่อนเลยครับเนี่ย ก็คือเราไม่ต้องเอาตั๋วคืนนะก็คือใช้ตั๋ว ได้เลยครับ เนี่ย ทีนี้เราก็เลือกปลายทางที่เราจะไปเลยครับทีนี้ นะทีนี้ก็ถึงชานชาลาเราก็เลือกเดินทางเลยครับว่าเราจะไปที่ไหนครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะครับ ว่าถ้าเราต้องการไปมีนบุรีลงไปฝั่งโน้นไปยังไงเมื่อกี้เราลงฝั่งที่จะไปศูนย์ราชการนะเดี๋ยวนี้ผมจะพา ลงไปทางมีนนะผมซึ่ง เขาจะมีป้ายบอกเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับก็คือ สายสีชมพูไปมีนบุรีจะเขียนป้ายย้ำไว้แบบนี้เลยครับก็คือให้เดินตรงไปนู้นเลยครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะเดินตรงไปไปลงตรงนู้นครับผมทีนี้ คือใครที่นั่งรถไฟฟ้ามาทั้งสองฝั่งไม่ว่าจากคูคตหรือว่าจาก เคหะเนี่ยลงปุ๊บจะไปศูนย์ราชการหรือมีนก็ต้องไปตามป้ายครับผม หรือถ้าลงผิดอ่ะมันก็จะมีสะพานลอยข้ามให้เหมือนกันฮะ นะหรือว่าจะลงลิฟต์ก็ได้เดี๋ยวผมลงบันไดดีกว่าครับผม นะ ถ้าจะไปสีชมพูไปทางมีนบุรี ก็ต้องมาลงตรงนี้ครับผม เนี่ย ตั๋วที่เราซื้อมาจากสายสีเขียวเมื่อกี้ก็สามารถใช้ร่วมกับสายสีชมพูได้เลยครับทีเนี้ย โดยที่เราไม่ต้องออกจากระบบเอ้า เนี่ย จะมีป้ายบอกครับผมไปรถไฟฟ้าสายสีชมพู ปลายทางมีนบุรีเนี่ยไปทางนี้ครับผม เดินย้อนมาตรงนี้ครับผม เนี่ยจะมีป้ายบอกอย่างนี้เลยครับ เนี่ย ถ้าจะมาออกฝั่งสน.บางเขนก็มาลงฝั่งนี้ได้เหมือนกันนะก็คือใช้ทางเชื่อมแล้วก็ไปออกฝั่งโน้นก็ถือว่าสะดวกเหมือนกันนะผม เนี่ย ทางเชื่อมก็จะเหมือนตรงเมื่อกี้เด้เลยครับก็คือตรงไอ้ตรงนี้ก็เป็นเหมือนตัวกั้น ว่าให้เดินทางซ้ายเป็นหลักครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียว กรุณาใช้ทางเดินเชื่อมระหว่างสถานี ขอบคุณค่ะ Attention please, passengers for Green Line may now use the direct connection route. Thank you. 各位乘客请注意，
นะ
欲前往绿线地铁的乘客，请使用暂借连接通道，谢谢。
มันก็จะมีห้องน้ำให้เหมือนกันนะผม นะครับผมเดินมาก็ถึงแล้วครับชานชาลา ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับผม ถือว่าสะดวกครับทีนี้ เนี่ยเราก็ยังอยู่ในระบบครับยังไม่ได้ออกจากระบบครับผม เนี่ยเดินสะดวกเลยครับตั้งแต่ทางเชื่อมเปิดทีนี้มาดูนะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าใครที่มาจากศูนย์ราชการต้องการไปสายสีเขียวต้องไปยังไงก็คือ เหมือนที่ผมเดินมาก็คือเดินทางกลับครับเมื่อเมื่อก่อนอ่ะเราต้องข้ามสะพานลอยตัวนี้ครับเพื่อข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปลงขึ้น ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันจะไม่สะดวกเหมือนในคลิปที่ผมเคยถ่ายให้ดูก่อนหน้านั้น ทีนี้พอเขาเปิดทางเชื่อมใหม่ปุ๊บเราก็เดิน ไปตรงนี้เลยครับผมออกจากรถไฟฟ้ามาแล้วก็เดินไปตรงนี้ ได้เลยครับทีเนี้ย รวมถึงใครที่ใช้สายสีชมพูต้องการไปลงฝั่งนู้นอ่ะมันก็สามารถเดินเชื่อมแล้วก็ไปออกฝั่งนู้นได้เหมือนกันนะ อันนี้ลิฟต์โดยสารนะผมเนี่ยถ้าใครจะใช้ลิฟต์ก็มาขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมลองใช้ลิฟต์ดูว่าลิฟต์ใช้ได้ไหม เอา เนี่ยมันจะมีลิฟต์เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเดินอ้อมไปก็มาขึ้นลิฟต์ตรงนี้เอาก็ได้อะ ก็คือลิฟต์มันจะตรงเราไม่ต้องเดินวนครับผม เนี่ย ลิฟต์มันก็จะขึ้นมาตรงชานชาลาเนี้ยรถไฟฟ้าก็มาพอดีเลยครับผม ซึ่งเราก็เลือกเดินทางได้เลยครับว่าเราจะไปปลายทางไหนคูคตหรือว่าเคหะอย่างนี้ครับผม ก็ตั้งแต่ทางเชื่อมเปิดมาก็ถือว่าสะดวกครับไม่ต้องเดิน ขึ้นลงให้เมื่อยเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ